กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม Mr Ballไบค์เกอร์TH นะครับ โอ้อันนี้รู้เลยวันนี้ วันนี้ก็เราจะ ไปหาตัดผมกันนะครับไปร้านประจำ อยู่ไกลแค่ไหนก็จะไปตัดร้านแต่ร้านนี้นะครับ ไม่รู้ถูกใจอะไร ไป รถเยอะเปล่าวะ ขออนุญาตย้อนสอน เพราะว่าไปยูเทิร์นไกลมาก ไปพี่ตามไป วันนี้วันหวยออกนะครับ ไม่รู้จะ ซื้อโอ้ขอโทษครับ พี่ใจร้ายจังเลย อ่าไฟเขียวพอดี รถไม่ได้ล้างเลยนะครับเนี่ย มันจะล้างซะหน่อย โอ๊ย จะไปตัดแถวนวมินทร์นะครับเป็นร้านที่ผม ตัดประจำเนาะ จะมีอยู่สองร้านติดกัน ถ้าร้านหนึ่งหนึ่งร้านหนึ่งคนเยอะผมก็จะไปตัดอีกร้านหนึ่ง สมัยตั้งแต่สมัยแบบ หลายปีแล้วอะผมไปตัดอะผมก็จะไป ก็ไปจำไม่ตัดอยู่เพราะว่าเราคุ้นเคยเนาะ ตัดร้านอื่นมันไม่ถูกใจว่ะ What the fuck? แดดแค่ไหนก็ไม่กลัวนะครับ <laughs> มิดชิดครับผม <laughs> ไบเกอร์หลายคนจะเข้าใจนะครับ แดดร้อนๆเนี่ย ไม่สู้นะผมไม่สู้ บางวันก็ลืมใส่เหมือนกันนะถุงมือเนี่ย ถุงมือไม่ใช่แค่จะกันแบบ อุบัติเหตุอย่างเดียวได้นะครับก็ มันกันแดดได้ด้วย <laughs> แต่ก่อนนี้ผมไม่ใส่ยาวขนาดนี้นะ เอาไป ใส่ใส่แบบนี้รู้สึกว่ามันเต็มดิ สวยดี โอ้โหแล้วโคตรเสียวจ่าเลยแยกเนี้ย อย่างนี้ครับที่ตำรวจถีบมอไซค์อ่ะ ที่มีข่าวอยู่ช่วงหนึ่ง ตำรวจน่าเจ็บเลยนะ อย่านะอย่านะ ช่วงนี้ช็อตอยู่ครับจ้า อย่าดีกว่า ดีมากลูกพี่บังไว้ โอ้ยตายไป จะข้ามก็รีบข้ามสิอยู่ทำไมเนี่ย โอ้ นี่แหละครับ ผมก็ขับเร็วได้แหละเมื่อกี้ <laughs> ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงเนาะ ยังว่า โทษใครไม่ได้โทษเราครับ แต่เมื่อกี้เราก็ คิดว่ามันโล่งเนาะแต่เราก็มาเร็วเนาะ ไม่เป็นไรครับ เราก็ ระวังขึ้นนิดนึง ถ้าคนไม่มีสติเมื่อกี้เบรกอาจจะล้มได้นะ โอ้ อ่า โอ้พี่แกกินข้าวอยู่ ผมจะไปตัดร้านนี้ แต่ก่อนนี้ผมตัดร้านนี้นะแกตัดดีมากเลย ผมมาตัดร้านนี้ ปกติก็ตัดร้านนี้แหละ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไป ตัดผมสักครู่นะครับ ไฟแดงร้อยวิเยดโด What the fuck? นี่ร้านอะไรวะ อยากจะบอกว่า ร้อนสัสๆโอ้โห โควิดไม่ต้องกลัวนะครับ แค่มาจอดรถตากแดดเนี่ย ร้อนเกิน โอ้โห น้องเป็นสาวเหนือสูง เล็บเลี้ยวน้อง
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่ตัดผมไปตัดผมมานะครับถ้าอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็เมนต์มาได้เลยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ